นี่เรามาทำแกงจืดกันนะคะ เดี๋ยวหน่อยรอพริกแป๊บนึงนะนี่จะได้ซดแกงจืดด้วย
ต้ม ก่อน จ้ะ
เรา
เกมขี้เหล็ก
ทำนี่ก่อน
ต้มไก่ก่อนจ้ะ
อืม นี่ทำลูกชิ้นก่อน ลูกชิ้นก่อน ต้องเอาลูกโตๆหน่อย นี่ นี่ เดี๋ยวทำแตงโป๊กๆแถวนี้ใช่ไหม
ไม่
ว่าตำมาจากในบ้าน
พี่กิ๊กน่าจะตำในบ้านให้สา
อ๋อ
สาหร่ายพี่เล็กก็ยังมีอีกนะเนี่ย
อันไหนนะ
สาหร่ายเนี่ยสาหร่ายทำแกงจืด
เดี๋ยววันนี้กินกินนี่ก่อนนะ เห็ดหูหนูก่อนนะ
จ้ะ
มาแล้วเห็ด
นั่นไงนั่นไง เอาลูกมามาแล้วโอ้ยเวลาแม่เล็กไม่อยู่แม่หลอดก็ต้องหาละมามาลูกมา
แปด อืม
โอ้
เก้า
ขอบคุณค่ะยัง อืม
สิบ
แต่หนูผอมลงนะลูก
นะกินน้อยลงนะ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็กินได้ไง พี่สังเกตดูนะ
ผอมลงแล้วเนี่ยอากาศร้อนใช่ไหมลูก
ถ้าเป็นเป็นไก่ทอดก็จะไม่ค่อยกินนะเพราะว่า
ใช่เขาจะกินตับ
มันจะ
กินไก่ต้ม
พี่ว่ามันแข็งไปเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็กินไอ้ไอ้เนี่ยปลาทู อากาศมันร้อนด้วย
ปลาทูเราก็ต้องเอาหนังออกที่พี่บอกอะ่ะ ไม่นั้นมันติดคอ
อากาศร้อนด้วยค่ะพี่เล็กเด็กๆในบ้านก็ไม่ค่อยกินข้าวเด็กๆกำแพง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กำแพงเมื่อเช้านี่เก็บข้าวเหลือเยอะมากเลย
อืม
อากาศร้อน ไปลูกกินข้าวไป
เนี่ยเขากินทีละหน่อยนะเขามากิน
ใช่
สามรอบ เมื่อวานพี่อยู่แถวนี้นะพี่เห็นก็มาสามรอบเลยอ่ะ
ไปลูกไป
กินนิดนึงแล้วก็ไป กินนิดนึงแล้วก็ไป
ไป กินแล้วไปหาที่เย็นๆนอนนะลูก เออไปกินแล้วก็หาที่เย็นๆนอน
คุณ แล้วคุณถุงนินนะ
คุณถุงนินยังไม่มา เออกินก่อนลูก
นั้นไอ้ วี ไอ พี เปิดห้อง วี ไอ พี
อืม
เปิดห้อง วี ไอ พี
ขานั้นน่าจะนอนอยู่ต้นไทร
เดี๋ยวได้ยินเสียงก็มา
ถุง ถุงเงินเขาจะอยู่แถวรถตู้หน้าบ้านเนี่ย เห็นอยู่เขาอยู่คนละสาย
เมื่อวานก็โดนไอ้ตาเขียวตีตอนตอนเที่ยงตอนบ่ายนั่นน่ะ
ถุงเงิน ใครกัดคอหนูขนาดเนี้ยมัน
นั่นแหละ
มันจะข่มขืนใช่ไหม
ตาเขียวตาเขียว
มันจะข่มขืนใช่ไหมเนี่ย
เมื่อวานตอนตอนช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนั่นน่ะ
โอ้ ยไม่น่ารักเลย ตาเขียวเนี่ย
ตาเขียว
เนี่ยถ้ามันกัดคอแบบนี้คือมันจะเอาแล้วเนี่ย
เพราะว่ามันต้องจิกคอใช่ไหมแต่ว่าถุง
ใช่ค่ะ
ถุงนินก็ทำหมันแล้วไม่ใช่เหรอไอ้ถุงเงินอะ
ทำ จะทำทำหมดแล้ว
เออจะมายุ่งอีกนะ
เพราะถุงเงิน เพราะถุงเงินเขาจะไม่ยอมให้ใครเอา
ถุง เรื่องทำหมันแล้วยังมาข่มขืนอีก
เออไม่ยอมให้ใครเอาสมัยที่เขา
<laughs> โอ้ย
ยังไม่ทำหมันน่ะไอ้สีหน้าบังคับหนูต้องบอกถุงเงิน
อืม
อย่าท้องนะถุงเงินนะ
<laughs>
มันก็ไม่ยอม
ใช่
มันก็ไม่ยอมให้สีนาคเอา
ถุงเงินก็เขาโอเคนะเขาพูดรู้เรื่องเนาะ
ใช่ เจ็ดแปดเดือนอ่ะที่เขาไอ้
อืม วิ่งหนีใช่ไหม
ไอ้วิ่งหนี
ไม่ได้ทำหมันตอนนั้นเนาะ
หนูก็เอาไม้ไล่ตีไอ้สีนาคมันก็จะไปเอา
อืม
แต่นางถุง
ดีนะที่แบบเขาทำหมันแล้วอะ
แต่นางถุงเงินเนี่ย
ไม่งั้นนะโห
นางถุงเงิน
จะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย
นางถุงเงินพอได้เจ็ดแปดเดือน
อืม
ไอ้สกอตมา
อืมเออแต่ตอนนี้ไม่เห็นสกอตแล้วเนาะ
โอ้ หลงรักสกอต
สกอตหายไปเลย
หลงรักสกอตพาสกอตเข้าบ้านแล้วก็มานอนเฝ้าสกอต
อืม อืม
แป๊บเดียวท้อง
<laughs> อืม
วันอาทิตย์พี่ติ๊กไม่อยู่พาสกอตเข้าบ้าน หนูนึกในใจแล้วพี่ติ๊กต้องได้ลูกเขยแน่แป๊บเดียว
อืม <laughs> มาเลยสี่ตัว
อ่า นอกจากนั้นมาก็มา
ใช่ไหมสี่ตัวใช่ไหม
มานอนเฝ้าสกอตอยู่หน้าห้องน้ำ พอสกอตไม่มา ก็ร้องหาสกอต
อืมพอหลังจากทำหมันแล้วก็โอเคแล้วเนาะเพราะว่าเขา
ใช่
ไม่อยากผสมพันธุ์ละ
แม้เขากินนิดเดียวปกติถ้าเท่านี้ก็ต้องกินได้ครึ่งจาน
ใช่กินกินแล้วก็เดี๋ยวมาใหม่
จ้ะอ่ะอากาศมันร้อนลูกกินได้หน่อยนึงก็ยังดีลูกไม่ฝืน
กินแล้วก็มาใหม่
เออไม่เป็นไรลูกอ่าไม่ต้องฝืนลูกไม่ต้องฝืน
อืม ดูเสียงสิน่ารักไหมล่ะ เสียงแบบนี้ไงเจ็บคอที่หน่อยบอกอ่ะ
ไหน ไหนแม่ติ๊ก แม่ติ๊กบอกว่าจะพาไปให้หมอดูแม่ติ๊กไม่ลืมแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ได้ไม่ไปไหนให้แม่ติ๊กพาไป เดี๋ยวมีอะไรติดคอจะได้เอาออก
ใช่
อะไรนอกพี่ยุทธ
อืม
พี่ยุทธอะไรเนาะ
ข้าวแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะข้าวอ่ะ
ใช่เหรอ เยอะขนมจีน
แล้วเราก็ใส่เห็ดไปเลยค่ะ เดี๋ยวเดือดก็สุกแล้วค่ะ
นี่ เห็ดหูหนู ต้มไปเลย
เดือดอีกทีก็สุกแล้ว เดือดอีกทีสุกเลย
อืม
นะแค่นี้ก็เสร็จ โอ้เปิดค่ะ นี่ค่ะ
ทำไมจะรวดเร็วทันใจเรื่อง
เดือดแล้วค่ะ ห้ามตกนะคะ โอ้
ปัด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 เลย
แค่นี้ก็สุกแล้วใช่เนี่ยแค่นี้ก็สุกแล้วค่ะใช่
เปิดมา เปิดปัดปัดเลยใช่ไหม
เดี๋ยว แล้วเราก็ใส่ต้นหอมเข้าไป ใส่ต้นมันไปเดี๋ยว ใบมันเดี๋ยวค่อยใส่
จะสระหัวเย็นนี้นะเนี่ยถึงได้กินทอดกินเนี่ย
อืม เออกินไปเถอะ
ไม่งั้นมันมันเหม็นติดตัวเลยพี่
ปลาหมึกใช่ไหม
ใช่
อบ
อ่าอยู่ในหัวเราเนี่ยแหละ
สุกแล้วสุกแล้ว
ไม่ได้อยู่ในหัวใครหรอก เดี๋ยวเย็นจะแช่ข้าวเหนียว พี่เล็กต้องการใช้ข้าวเหนียวบอกนะ
จ้า
สองกระสอบกระสอบที่สามทิ้งไว้บ้าน
เอามาไม่หมด
บอกหลิมมึงกินเถอะ
อืม
ใครให้มาไอ้โบ ฮะ
ไอ้โบ
อ่า รอบนี้มีป้าหน่อยกับ
อายะโอเคเดี๋ยวเลื่อนมาตรงนี้นิดนึง
ป้าหน่อยกับกับกับพ่อเขาพ่อเขามาเต็มกระสอบเลยนะ
โอเค อืม
ป้าหน่อยครึ่งกระสอบคิวไรครึ่งกระสอบบอกหลิมครึ่งกระสอบทิ้งไว้ร้อยเอ็ดบอกหลิมกินหน่อย
อืม
พี่ติ๊กเกี๊ยวไอ้ต้มไก่ขาดเนาะ ขาดเมื่อคืนพี่กินหมดชามเลย
โอเค
พี่ติ๊กเก่ง
ค่ะแล้วก็ตักเลยค่ะ ตักเลยเสร็จเรียบร้อย
เอาน้ำแดงไหม
น้ำแดงไม่เอาค่ะน้ำแดงต้องเอาตอนขึ้นไปถึงห้องช่วงบ่าย
น้ำแดง น้ำแดงมีนะ
ของหน่อยไม่ต้องหวานมากนะคะ
ไม่ต้องหวานหรอกเอาแค่ความหอมมันก็พอแล้วเรา
ชงน้ำแดงกันเหรอ
ยิ่งอากาศร้อนตอนนี้พี่เล็ก อะไรที่มัน
พอแล้วค่ะเหลือแค่นี้ก็พอ
ต้องหาความเย็นเข้าตัวน่ะ
อันนี้โลโลละเท่าไหร่
โอ้นี่ขนาดไอ้ไอ้ขีดหนึ่งนะสองร้อยสี่สิบบาท
ใส่ต้นหอมไปเยอะๆเลย
สองตัวก็น่าจะได้เนาะ สองตัวได้
ที่ทอดเอาแม่งประกอบเลยมันอย่างเหนียวนะ
ค่ะเสร็จเรียบร้อยเลย
ของเรา
กรอบไหม
ค่ะ
สองตัวพอเพราะว่ามันควบคุมเลย
นี่ค่ะลูกชิ้นไก่ทำเอง ชิ้นใหญ่ๆเลย
ทานข้าวค่ะ
โอเคเรียบร้อยค่ะ